ปักกะตืน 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 คนเฮาจะตุ๊กข์จะรวย ดวงจะซวยหรือว่าดวงจะขึ้น ต้องเปิดตำราในปัก คนเมืองฮู้จักฮ้องว่าปักกะตืน ลุงจมเป๋นคนบ่เจื้อ อู้กำใดก็เบื่อ บ่เจื้อปักกะตืน วันพูกจะเกี่ยวข้าวในนา ไปหาครูบาเปิดตำราตึงคืน
โอ้ ไหว้สา อันตุ๊ลุงเจ้า วันพูกนี้จะเกี่ยวข้าวในนานะ มันจะเป๋นวันดีก่อครับ
เออ โยมโจมกา เออ <coughs> เปิดปักกะตืนผ่อก่อนเนาะ เออ เกียงห้าเก้าเสียติ๊ดกับจั๋นทร์ ยี่หก 10 เสียวันอังคาร สี่แปด 12 เสียศุกร์กับปุ๊ด สามเจ็ด 11 เสียวันเสาร์กับวันผัด โอ้ วันพูกนี้เป๋นวันกาลกิณี เป๋นวันไจยทึด บ่ดีเกี่ยวเตื้อ มันเป๋นวันฮ้อนวันไหม้เน่อ
บ่แต๊ก้าตุ๊ลุง มันจะแน่สัก 2% นี่ จ้างคนไว้หั้นเป๋น 10 คน จ๋ำเป๋นได้เกี่ยวเหียก้าแต๊ <laughs>
เออ ถ้าบ่เจื้อก็ต๋ามใจ๋ลุงโจมเต๊อะเน่อ
ครูบาเปิดตำราด้านใน เป๋นวันฮ้อนวันไหม้ เป๋นวันไจยทึด มันเป๋นวันกาลกิณี เป๋นวันบ่ดี ขอลุงอย่าไปกึ๊ด ลุงจมจ้างคนเกี่ยวข้าว บ่เจื้อกำต้านเจ้า เกี่ยวข้าวกั๋นทึดทึด
ตุ๊ลุง อันฉันข้าวแลงแล้วก้า
เออ โยมโจม ถามไปเลย ใผว่าตุ๊เจ้าฉันข้าวแลงสักเตื้อ
มันบ่เป๋นหยังก้า ขนาดตุ๊ลุงว่าวันไจยทึดบ่ดีเกี่ยวข้าว แล้วหมดแล้วโย เกี่ยวบ่เข้ามือใผสักคน เจื้อล้ำก็บ่ดี ของอย่างอี้ วันไจยทึด เกี่ยวข้าวกั๋นเต๋มโต้งทึดๆ จ้ะ <laughs> ไปแล้วเน่อโยม โอ้ อันตุ๊ลุง <laughs> วันไจยทึด เกี่ยวข้าวกั๋นหลายเต๋มโต้งทึดๆ จ้า <laughs>
เกี่ยวข้าวมัดข้าวตี๋ข้าว เสร็จแล้วหมู่เฮาขนข้าวกั๋นทึดทึด ต๋อนแล ง คนเข้าใส่หลอง เวลามอกตี 2 เสียงแตกดังทุบทุบ คนฮ้องว่า
ไฟไหม้ ไฟไหม้
คนฮ้องว่า
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ตุ๊เจ้าจึงบ่าไก่นั่งไค่หัวคึกคึก
ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงครับ ไหว้สาเน่อตุ๊ลุง ผมจมไหว้สา ตุ๊ลุง หลับละกาตุ๊ลุง
เออ เสียงใผมาฮ้องเมื่อค่ำเมื่อคืนเนี่ยฮะ โอ้ โยมจมกั๋นน่ะ เออ มีหยังกา หืม
อัน ขอตุ๊ลุงจ้วยประกาศเสียงต๋ามสายหื้อกำเต๊อะ ไฟไหม้หลองข้าวผมละ เข้าใจ๋หน่อยเน่อ
ใจ๋เย็นๆ โยม มันไหม้บ่แต๊กา
บ่แต๊อย่างใด แตกดังลุบๆ หั้นเนาะ เข้าใจ๋ประกาศแล
เออ โยมปิ๊กไปผ่อหื้อดีแถมกำลู ของอย่างอี้เจื้อแต๊บ่ได้ เกิดว่าประกาศไปไฟไหม้บ่แต๊ จาวบ้านจะมาด่าหัวตุ๊หน้ากา
แต๊นะตุ๊ลุง ผ่อหั้นลอ เปลวไฟแดงไปเลอะไปเลิงหั้นน่ะ ผ่อหั้นลอ เข้าใจ๋แล
โอ้ ไหม้แต๊ลูแต๊ <laughs> วันใจ๋ยะทึด ไฟไหม้หลองข้าวทึดๆ <laughs> เออ ม่วนแต๊เนาะ <laughs>